กรรมของเพื่อน เรื่องสั้นบันเทิง สิริมีนัดมาเจอกับเพื่อนตอนเลิกงาน พอมาถึงที่ทำงานเพื่อนบอกว่าให้รออีกหน่อย วันนี้เป็นเวรของเพื่อนพอดี เพื่อนต้องเป็นผู้ที่คอยปิดไฟปิดแอร์ปิดสำนักงาน เมื่อปิดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วทั้งสองจึงชวนกันไปร้านอาหาร สั่งอาหารมารับประทานด้วยกัน สิริสงสัยว่าทำเวรของเพื่อนคืออะไร เพื่อนจึงอธิบายว่าทำเวรคือการกระทำ หรือการทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งตามที่ตกลงกันไว้ สังคมไทยพุทธเรียกกิจกรรมที่คนกระทำนี้ว่า กรรม หรือกรรมแปลว่าการกระทำที่คนเป็นผู้กระทำเช่น กรรมที่เกิดจากการพูดจาเรียกว่าวจีกรรม กรรมที่เกิดจากการกระทำด้วยกายเรียกว่ากายกรรม กรรมที่เกิดจากการกระทำด้วยใจคือคิดเรียกว่ามโนกรรม สิริได้ฟังจึงคุยเรื่องกรรมต่ออีกว่า งั้นสิ่งที่เธอทำในสำนักงานก็เรียกว่าเวรกรรมนะสิ เพื่อนฟังแล้วก็ขำอย่างเอ็นดูจึงถามสิริกลับไปว่า กรรมที่เกิดจากการที่เรากำลังกินกันอยู่นี้เรียกว่าอะไรคะ เรียกว่ากิโลกรรมค่ะ